ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับเดชคนเช่าพระนะครับเหมือนเดิมครับพบกันยามเย็นๆของทุกวันนะครับชมพระสมเด็จของ เอฟ ซี ที่ติดตามทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับส่งพระมาร่วมแบ่งปันนะครับ อาองค์นี้ไม่ใช่พระที่ลงประมูลนะครับต้องแจ้งก่อน ไม่ใช่องค์ที่ลงประมูลนะครับแต่ว่า ก่อนหน้านี้ผมลง ตุ๊กตาวัดพับไปที่ไม่ลงกุนะแต่ว่ามี เอฟ ซี ที่ปิดด่วนไม่ทันนะครับ ก็วันนี้ผมได้มาหนึ่งองค์นะครับสภาพนี้เข้าเลี่ยมนะครับเข้าเลี่ยมแล้วก็อัดแบบเป็นเทียนไขนะครับ อัดเข้าเลี่ยมแบบนี้เลยครับ โอเคนะครับด้านหน้าผิวจะออก อมเหลืองนะครับผิวงานะครับเนื้อผิวงาของพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนนะครับองค์นี้นะครับของ เอฟ ซี จาก อุบลราชธานีที่ได้วันนี้นะครับแล้วก็ วันนี้ที่ได้เพิ่มเติมนะครับของ เอฟ ซี กรุงเทพนะครับก็ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาทปีศูนย์หกนะค่อนข้างจะหายากมากเหมือนกันครับ ก่อนที่จะไปดูพระประมูลวันนี้นะครับเดี๋ยวแจ้ง เอฟ ซี ก่อนนะครับว่าพระมาจากที่ไหนบ้างนะครับวันนี้องค์ประมูลเป็น สมเด็จวัดปราสาทปีศูนย์หกพิมพ์ใหญ่นะครับ ท่านแรกเลยคือมาจาก เอฟ ซี อยุธยานะครับแถวด้านบนหกองค์นะครับก็คือมีหลวงปู่ทวดแล้วก็พระกำแพงซุ้มกอแล้วก็นางพญาสามองค์หลวงพ่อไป หนึ่งองค์นะครับชุดนี้ยังไม่ได้เช่าหานะครับ อันนี้เนื้อหาคนละแบบอยู่ แล้วก็ เอฟ ซี จาก อุบลราชธานีนะครับก็ได้องค์เดียวนะครับหลวงพ่ออาพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับ พิมพ์ตุ๊กตานะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็มาจาก เอฟ ซี กรุงเทพนะครับ เอฟ ซี กรุงเทพนี้ไม่มีองค์ที่ได้เช่าหาแต่ว่าตัวผมจะพาไปดูเนื้อหาอีกทีหนึ่ง ท่านนี้มาจาก เอฟ ซี ชลบุรีนะครับมีองค์ที่ผมสนใจอยู่หนึ่งองค์นะครับก็คือเป็น โอคุดของ หลวงปู่นาคนะครับวัดระฆังปีสองสี่แปดห้านะครับอันนี้ก็เป็นยุคต้นของท่านนะครับสนใจองค์เดียวครับองค์อื่นก็ ยังไม่มีองค์ที่ได้เช่านะครับ แล้วก็ เอฟ ซี กรุงเทพนะครับมี หลวงปู่ทวดวัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับ ก็หนึ่งองค์นะครับมีสองพิมพ์ อขอต่อนะเมื่อกี้ผมกดหยุดนะครับเนื่องจากว่าลมค่อนข้างจะแรงมากนะครับ องค์นี้เป็น ต้องบอกว่าเนื้อเหลืองจัดเลยนะครับเนื้อเหลืองค่อนข้างจะหายากมากๆแล้วก็หาต้องบอกว่านี้นิยมมากๆครับ พิมพ์พิมพ์ด้านหนึ่งคือพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ของหน้าของวัดปราสาทแบบนี้ครับ ดูแบบ ดูไม่ยากนะ ลักษณะของริมฝีปากของท่านจะเอียงไปด้านซ้ายนะครับอันนี้คือ พิมพ์ใหญ่ของวัดปราสาทส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น หน้าชะลูดนะครับอันนี้จะออกหน้าผิวจะ น่าจะทรงยาวๆนิดหนึ่งนะครับ องค์นี้ประกบสองหน้านะครับประกบสองหน้าเนื้อหา เดี๋ยวผมพาไปดูครับเดี๋ยวพาไปดูองค์นี้ผมได้กับ เอฟ ซี กรุงเทพนะครับขอบคุณมากๆนะครับ อ่าแล้วก็ องค์ประมูลส่วนอีกหน้านี้ครับท่าน อันนี้มาจากพระอาจารย์นะครับ ยโสธรนะคนคนคนละพระอาจารย์กับที่ผม อ่าร่วมสร้างศาลานะครับอันนี้คนละท่านกัน อ่าท่านนี้ก็ อ่า ครั้งก่อนเนี่ยคือผมดูแล้วก็ไม่ได้ใส่รายละเอียดพระแต่ละองค์ไปนะครับรอบนี้พระอาจารย์นี่เขียนในกระดาษมาเนื่องจากว่า มี อ่า ก็ ลูกศิษย์ลูกหามิตรสหายของท่านเนี่ยคือ ดูอยู่ด้วยครับก็เลยอยากจะให้ลงรายละเอียดแต่ละองค์หน่อยว่า มีลักษณะแบบไหนแล้วเป็นพระที่ เป็นพระแท้ต่างวัดไหมนะครับหรือว่าเป็นสายที่ทำขึ้นมานะครับ โอเคนะครับขออนุญาตเริ่มที่ องค์ประมูลนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดปราสาทนะครับสมเด็จนะครับ ปีศูนย์หกเนื้อจะออกอมเหลืองนะครับองค์นี้เนื้อจะออกอมเหลือง อ่าผิวใบหน้าของท่านเนี่ยกระเทาะนิดหนึ่งครับตรงด้านซ้ายนะครับราคาที่ผมเปิดประมูลแล้วก็ปิดด่วนเนี่ย ก็ ถือว่าน่าสะสมครับเพราะว่าไม่สูงมากแล้ว รายละเอียดของพระคือ ไม่หักนะครับพระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ แต่ก็คือจะมีการ ตำหนิก็คือกระเทาะนะครับกระเทาะในส่วนของใบหน้าก็จะได้เห็นเนื้อในขององค์พระส่วนอื่นๆก็คงยังสมบูรณ์นะครับ คร่าวๆที่ผมส่องให้ดูไปเมื่อคลิปก่อนนะครับ ไปพร้อมกรอบเลทนะครับไปพร้อมกรอบเลทราคาเริ่มหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับราคาปิดด่วนอยู่ที่หน้าโพสต์นะครับเนื้ออมเหลืองนะครับ ถ้าเทียบกับ หลวงปู่ทวดวัดปราสาทองค์ที่มาวันนี้ จะไม่เหลืองเท่า หลวงปู่ทวดนะครับอันนี้จะอมเหลืองนะครับเนื้อจะออกวรรณะสีขาว อมเหลืองเนื้อในนี่ครับเนื้อผงสมเด็จนะครับของวัดปราสาท อันนี้ โออยู่สีคิ้ววันนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับก็ช่วงเช้านี้ค่อนข้างจะเย็นจัดเลยนะครับ นี่นะครับด้านข้างขององค์พระ พอตกกลางวันนี่ลมแรงนะครับผมอัดคลิปนี้ก็อาจจะ มีเสียงลมมารบกวนบ้างนะครับก็ ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะครับถ้าเสียง ไม่ชัดเจนนะครับก็ต้องขอโทษด้วย เอาโอเคครับองค์ประมูลนะครับวัดปราสาทพิมพ์ใหญ่นะครับ เอานี้ไปพร้อมกรอบเลทนะครับราคาก็ถ้าไม่มีปิดด่วนนะครับเจ้าก็จะปิดช่วงเวลาสามทุ่มห้านาทีถึงสามทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับ อ่าขอขอดูองค์แรกเลยก็คือของ เอฟ ซี จากอุบลนะครับ อ่าองค์นี้นะครับถ้ายังอยู่ก็เหมือนเดิมครับผมก็จะมาลงประมูลอีกทีหนึ่งแต่อันนี้ที่ยังไม่ลงประมูลเนื่องจากว่า เอฟ ซี อ่าเผื่อเผื่อ เอฟ ซี แบบ ทักตรงมาครับทักตรงมา องค์นี้เป็นพระเข้าเลี่ยมเดิมนะครับก็มีคราบเทียนยังติดอยู่กับองค์พระอยู่ครับเจ้าของพระก็ ไม่กล้าที่จะ ล้างทำความสะอาดนะครับ อันนี้เข้าเลี่ยมมานานครับนี่เข้าเลี่ยมมาค่อนข้างจะนานครับ พระจริงๆแล้วต้องเนื้อเหลืองจัดนะครับพระจริงๆแล้วจะเนื้อเหลืองจัดเหมือนด้านหลังเนี่ยด้านหลังเนี่ยคือผิวเหลืองนะครับ เพราะว่า พระฝั่งด้านนี้ ถูกเลี่ยมปิดไว้นะครับไม่ได้ถูกอากาศเลยนะครับผิวของท่านก็จะเหลืองจัด แต่ด้านหน้านะครับแต่ผิวด้านหน้าของท่าน จะเหลืองน้อยๆเนื่องจากว่า ผิวจะแห้งกว่าด้านหลังนะครับ ผิวงานะครับเนื้อผิวงา อันนี้คือ พิมพ์ตุ๊กตาของพระสังฆราชสุกไก่เถื่อนแบบนี้ผมก็รับเช่านะครับ ลองดูนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผิวเนื้อในก็คือจะเป็นแบบ เนื้อผงสมเด็จสีที่เป็นสีขาวนะ เห็นด้านหน้านี่เป็นสีเหลืองก็จริงครับ เหลืองงาก็จริงแต่ว่าเนื้อในคือสีขาว คราบที่อยู่ตรงพื้นผิวนี่ครับ อันนี้คือจะเห็นเป็นคราบแบบผงแป้งละเอียด นี่นะครับ อ่าโอเคครับเผื่อคือคือดูดีนะครับพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน ที่แบบ เป็นเนื้อทำมาใกล้เคียงเนี่ยก็มีนะครับแต่ว่า ผมว่ายังไม่เหมือนครับยังไม่เหมือน อ่าโอเคครับของ เอฟ ซี อุบลนะครับเดี๋ยวผมขอดูของ เอฟ ซี อุบล ทีเดียวเลยนะครับ อ่าองค์นี้ เนื้อไม่ใช่นะครับอันนี้เนื้อไม่ใช่ อ๋ออ๋อด้านด้านบนนะโทษทีครับ ครับสวัสดีครับ ครับ ต่อนะครับเมื่อกี้ เอฟ ซี สมุทรสาครโทรมานะครับอ่ะโอเคครับ อันนี้ของ เอฟ ซี อุบลนะครับอันนี้หกชั้นเนื้อ ไม่ใช่นะครับเนื้อไม่ใช่ อันนี้พระลีลานะครับอันนี้ก็พระลีลา หลวงพ่อเงินนะครับอันนี้ก็ยังไม่ <laughs> ยังไม่ชอบนะยังไม่ชอบอันนี้เป็นหน้า หน้าฝรั่งนะครับของวัดทุ่งน้อยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะครับพิมพ์ อ่า อาจจะบอกว่าเป็น มณฑลข้างรัศมีนะครับแต่ว่าแต่ว่านี้ยังนะครับเนื้อยังไม่ใช่แบบที่เล่นนะครับ ประภามณฑลนะครับข้างรัศมีอันนี้คือ โอ้แบบแบบนี้หายากครับหายาก เคยได้มาก่อนหน้านี้แต่ว่าเนื้อท่านจะจะลึกกว่าครับคือคือคำว่าลึกเนี่ยคือเนื้อท่านจะ มีอายุกว่าครับดูนี่จะมันฉ่ำเลยนะครับแต่ว่าแบบนี้คือดูง่ายนะครับ ได้องค์เดียวครับ เอฟ ซี อุบลนะครับ มาต่อที่ เอฟ ซี กรุงเทพนิดหนึ่งครับ อ่ะองค์ที่ได้เช่าเลยแหละนะครับก็คือ หลวงปู่ทวดองค์นี้นะครับ ผมจะให้ดูเนื้อก่อนคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมลง TikTok ด้วยนะครับถ้าคลิปตัดสิบนาทีก็รับชมต่อได้นะครับรับชมต่อได้ องค์นี้นะครับคือเจตนาในการกดพระสองหน้าก็อยู่ที่ คนที่กดพระนะครับอยากได้สองพิมพ์ในเนื้อเดียวกัน นะครับ อยากได้พระสองพิมพ์ ในองค์เดียวกันนะครับ เหมือนมองเห็นทั้งข้างหน้าและข้างหลังไปพร้อมกันด้วย นะครับ องค์นี้ เนื้อเหลืองนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเนื้อเหลืองค่อนข้างจะ หายากนะครับส่วนใหญ่จะเจอเนื้อ แบบ ขาวอมเหลืองนะครับคือเนื้อในของท่านจริงๆคือจะเป็นพระที่ เราจะเห็นมวลสารและก็วรรณะเนี่ยจะออกสีขาวนวลๆนะครับแต่ว่า ก็จะเห็นองค์ที่มีลักษณะผิว เนี่ยครับผิวด้านหน้าเนี่ยครับคาบไขคาบอายุของท่านเนี่ยจะออกเนื้อเหลืองจัดแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ หาหาได้อยู่ครับซึ่งก็มีอยู่นะครับเห็น เห็นตามแบบ ที่ที่ผมเคยได้ก็เคยได้อยู่นะครับ นี่นะครับ นี่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าริมฝีปากของท่านนะครับถ้ามองตรงๆริมฝีปากของท่านจะเอียงไปด้านซ้าย นะครับ อันนี้พิมพ์ของวัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับส่วนถ้าพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ถ้าพลิกมาอีกด้านหนึ่งคือจะเป็นใบหน้าของท่านจะทรงยาวกว่า นะครับจะทรงยาวกว่าแต่องค์นี้ติดไม่เต็มนะคือจะเป็น พิมพ์ใหญ่ ชรูดนะครับพิมพ์ใหญ่ชรูด ก็เหมือน คล้ายกับใบหน้าของวัดช้างให้ปีเก้าเจ็ดนะครับ พิมพ์ใบหน้าของท่านก็จะยาวๆนะครับ นี่นะครับ ตรง ตรงขอบด้านบนนี่นะครับตรงขอบด้านบนที่เป็นเนี่ยคล้ายๆกับ อ่าจะงอยขึ้นมาเนี่ยครับของพิมพ์ วัดปราสาทเนี่ย จะยื่นสูงออกมานะครับเนี่ยเนี่ยจะยื่นสูงออกมา นี่ครับจะงอยตรงนี้ครับหัวเรือนี่ครับจะยื่นสูงออกมา ส่วนพิมพ์ชลูดนะครับจะไม่ได้ยื่นมากนะครับจะไม่ได้ยื่นมาก อ่าเหมือนองค์เดียวครับ เหมือนพระองค์เดียวอ่า หนึ่งองค์มีสองมีสองใบหน้านะครับหนึ่งองค์มีสององค์งงนะครับ <laughs> ไม่งงไม่งง นี่นะครับ โอเคนะ เอฟ ซี กรุงเทพนะครับอ่าได้เช่าหานะครับ นี่ ก็ โอเคครับนี้ ส่วนจันลอยนะครับอันนี้ก็ ยังไม่ชอบนะครับจันลอยยังไม่ชอบคะแนนก็ยังไม่ใช่ ที่สะสมนะครับอันนี้ผมส่งกลับนะต่างวัดนะครับอันนี้เป็นออกต่างวัดได้องค์เดียวครับส่วนด้านบน ด้านบนของ เอฟ ซี ชลบุรีนะครับก็ได้หนึ่งองค์เหมือนกันนะครับก็จะเป็น อ่า อันนี้ผมโทรติดต่อไปแล้วครับแต่ว่า เอฟ ซี น่าจะทำ เหมือนเหมือนน่าจะติดธุระอยู่นะครับไม่ได้ รับสายผมนะครับ อ่าองค์นี้นะครับคืออันนี้คือหลังของหลวงปู่นาคนะครับยุคอินโดจีน เนื้อพระเนี่ยสภาพใช้มานะครับต้องแจ้งก่อนว่าพระสภาพใช้มา เนื้อท่านก็จะค่อนข้าง ดูแบบ ฉ่ำด้านด้านหลังเนี่ยถือว่าใช้มาน้อยนะครับด้านหลังเหมือนกับปิดนะครับเลี่ยมปิดไว้อยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ผิวเนื้อวันนะเนี่ยจะออกสีอมเหลืองนะครับสีอมเหลืองแต่เนื้อของท่านเนี่ยจะเป็นพระผิวงา นะครับตรง ด้านหลัง ตรงมุมนี้ตรงนี้นิดหนึ่งครับก็จะมีรอย บิ่นนิดหนึ่งครับเหมือนโดนสะกิดไปเนื้อในก็จะเป็นพระผิวงานะครับ ขอบองค์นี้มีการมีร่องรอยของการฝนขอบด้วยนะครับ นี่นะครับ เหมือนฝนขอบเข้าเลี่ยมนะครับเหมือนฝนขอบเข้าเลี่ยม นี่ครับเนื้อผิวงา องค์นี้มีลักษณะของการแตกลายงาแบบ ธรรมชาตินะอันนี้ก็คือจะไม่ได้เป็นแบบ แตกลายแบบนี้ทุกองค์นะครับ แต่องค์นี้ดูเหมือนมีการแตกลายถ้าอยู่ไปนานๆร้อยกว่าปีนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับสมเด็จแตกลายงานะครับสมเด็จแตกลายงา ถามว่าสมเด็จแตกลายงามีไหมผมบอกได้เลยว่า มีนะครับสมเด็จแตกลายงาที่ถึงยุค มีเช่นกันนะครับ นะครับอันนี้คือสมเด็จ เริ่มแตกลายนะครับเริ่มแตกลาย อยู่ที่ ลักษณะของผิวท่านแล้วก็การ ใช้นะครับการใช้องค์นี้เป็นพิมพ์ อกคุดนะครับเป็นพิมพ์อกคุด ฐานสิงห์จะไม่ขึ้นนะครับฐานสิงห์จะไม่ขึ้น เนี่ยครับ เนื้องา ยุคอินโดจีนหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ พิมพ์อกคุดนะครับองค์นี้อ่าโอเคนะครับ เอฟ ซี จากชลบุรีนะครับองค์นี้ผมได้เช่า องค์อื่น นะครับองค์อื่นก็ แบบนี้ก็ ตัวผมยังไม่ได้เล่นนะครับแบบนี้ยังไม่เล่น ไม่วิจารณ์นะครับ <laughs> แบบนี้ก็ยังไม่ได้สะสมนะครับแบบนี้เช่นกัน หลวงปู่ทวดนะครับ ถ้าองค์ไหนที่ผมเล่นผมก็จะ ขอบูชานะแบบนี้ยังไม่ชอบนะครับอันนี้ยังไม่ใช่ นะครับ อันนี้ดูคร่าวๆนะครับดูคร่าวๆไปทุกองค์ครับ องค์ไหนที่ ดูแล้วว่าอ๋อเป็นพระที่ผมเล่นแล้วก็เป็นพระแท้แต่ผมก็เช่าหานะครับอันนี้ห้วยมงคลนะครับ ก็สะสมได้ครับแต่ว่ายังไม่ค่อยได้เล่นหานะครับ องค์นี้ก็ยังนะครับองค์นี้ก็ยังนะครับ อันนี้ก็ยังนะครับโอเคนะครับแล้วก็ไปต่อ ของ เอฟ ซี จาก จากยโสนะของพระอาจารย์นะครับวันนี้ก็จะดูให้แบบทุกองค์ครับดูให้ทุกองค์นะครับ เริ่มองค์องค์แรกเลยนะครับเอาที่ว่าดูง่ายที่สุดนะครับพระอาจารย์ อ่า F เอฟ ซี ด้วยนะครับก็เอาเอาที่ดูง่ายที่สุดนะครับ องค์แรกเนี่ยไม่ใช่สายสมเด็จนะครับก็คือจะเป็น อ่าเจ้าคุณนอนะครับ อ่าทำไมถึงบอกว่าเจ้าคุณนอนะครับเจ้าคุณนอเนี่ยจะเป็นพระเนื้อผง นะครับแต่องค์นี้เป็นพระเนื้อ ผิวงาที่เป็นพระเนื้อแข็ง นะครับแล้วก็มียันอยู่ด้านหลังแบบนี้ เราจะเห็น เยอะนะครับ พิมพ์ก็แค่คล้ายนะครับแต่เนื้อท่านนะไม่ใช่เลยนะครับนะ เนื้อท่านไม่ใช่เลยอันนี้คือพระเนื้อหลอกนะครับอันนี้คือพระเนื้อหลอก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้วางได้เลย องค์นี้ สมเด็จอรหังนะครับพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับองค์นี้คือเนื้อหลอกนะครับ เนื้อหลอก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเช่นกัน เนื้อคล้ายกับองค์นี้นะครับแต่แค่คนละผิวเฉยๆนะครับแบบนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ ปล่อยผ่านเลยนะครับแล้วก็ไว้เป็นเนื้อองค์ครูได้นะครับ สมเด็จ อ่าองค์นี้ก็ไม่ใช่เนื้อของท่านนะครับ อันนี้เนื้อหลอกนะครับ อ่าไม่ใช่เนื้อสมเด็จที่เป็นพระถึงยุคแล้วก็ไม่ใช่เป็นพระยุคหลังด้วยนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอ่าองค์นี้นะครับ คือเนื้อหลอกนะครับ ขุนแผนอันนี้ก็จะเป็นสายของอยุธยานะครับพิมพ์นะจากดูจากพิมพ์เนี่ยเป็นสายของอยุธยาแต่ว่าเนื้อไม่ใช่นะครับอันนี้ไม่ใช่ อ่าองค์นี้นะครับองค์นี้คือ ดูลักษณะคล้ายกับบางขุนพรหมปีศูนย์สองหลวงปู่ลำพูนะครับแต่ถ้าไปตีเข้า ถึงยุคไม่ไม่ใช่เนื้อแบบนี้นะครับไม่ใช่เนื้อแบบนี้ ไม่ใช่เนื้อวัดระฆังนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อนิดหนึ่งด้วยนะครับ องค์นี้คือไม่ใช่ วัดระฆังไม่ใช่บางขุนพรหมนะครับ องค์นี้นะครับ ดูจากด้านข้างนิดหนึ่งครับ นี่นะครับไม่ใช่สายต้องบอกว่าไม่ใช่สายสมเด็จนะครับอ่าโอเคนะองค์นี้นะครับ ไม่ใช่เนื้อของสมเด็จสายวัดระฆังบางขุนพรหมแล้วก็วัดเกตนะครับ ถามว่าดีไหมตัวผมปล่อยผ่านดีกว่าครับปล่อยผ่านดีกว่า แบบนี้นะครับพระเนื้อขาวต้องบอกก่อนว่าพระเนื้อขาวดูยากมาก นะครับแต่สำหรับผมองค์นี้คือยังไม่ใช่ นะครับ ดูดีๆนะครับอันนี้คือยังไม่ใช่นะ อ่า โอเคนะครับ ถามว่าคือใช่องค์ไหนคือผมเคยลงพระที่อ่าสะสมเนื้อที่เป็นเนื้อสีขาว ให้ให้ดูแล้วเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าองค์นี้ยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่ องค์นี้คือ อันนี้คือพิมพ์ใหญ่หลวงศิษย์นะหลายๆคนก็จะบอกว่าอ๋อนี่พิมพ์หลวงศิษย์นะครับ แต่ว่านี่คือต้องบอกก่อนว่าสายโรงงานเนี่ยเอา คือน่าน่าจะเป็นคนทำอ่ะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ไม่น่าจะใช่โรงงานเพราะโรงงานน่าจะทำดีกว่านี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นลักษณะกลุ่มคนทำพระนะครับแล้วก็เอาเนื้อที่เป็นเนื้อแบบ ไม่ไม่ใช่เนื้อสูตรสมเด็จนะครับเป็นเนื้อแบบเนื้อดินเหนียวประมาณนี้นะ มาทำผมส่องให้ดูนิดนึงครับคือ ถ้าดูแบบนี้ เป็นพระที่ตัวผมอ่ะให้แบบว่า เป็นการทำพระที่แบบว่าอยู่ท้ายๆเลยนะ เป็นเนื้อหาแบบ คือน่าจะ ห้าบาทสิบบาท เนี่ยห้าบาทสิบบาทนะพระเนื้อหาลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้จากใจเลยนะจากใจเลยนะครับคือ ถ้าไปเจอแบบนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับ แบบนี้คือ ไม่ไม่ใช่เลยครับไม่ใช่เลย พิมพ์เนี่ยโอเคนะครับเหมือน เอาพระเนี่ยไปกดกดลงใส่เนื้อแล้วก็เอาองค์อื่นมาทำแบบ ทำตามนะครับทำตามพิมพ์กดพระเนี่ยแต่ว่าเนื้อพระไม่ไม่ใช่เลยนะครับแบบนี้ โอเคนะครับ อ่าองค์นี้ก็เป็นเกจินะครับอันนี้เป็นเกจิ แต่ไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นสายเกจินะ เหรียญหลวงพ่อเงินยังไม่ใช่นะครับเหรียญนี้ยังไม่ใช่ อันนี้หลวงพ่อคูณนะครับ อันนี้หลวงพ่อคูณนะครับ อันนี้หลังรอห้าอันนี้แค่ชอบครับ แต่ว่ายังตัวผมยังไม่ได้เล่นนะครับ ไอ้งบน้ำอ้อยนะครับเนื้อก็ไม่ไม่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ อ่านี่สมเด็จ ไพ่ตองอันนี้จะเป็นหลวงปู่บุญนะครับแต่ว่าเนื้อไม่ใช่นะครับ อ่าองค์นี้ก็จะเป็นพระเจ็ดชั้นนะครับแต่ว่าเนื้อไม่ใช่แบบที่สะสมนะครับ อ่าของวันวันนี้นะคร่าวๆเนี่ยของพระอาจารย์เมืองยโสนะครับไม่มีองค์ที่ ที่แนะนำนะครับ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะแต่เป็นพระที่มีรูปเหมือนนะครับรูปเหมือนของหลวงพ่อเงิน อันนี้ก็ ยังไม่ได้สะสมนะครับ ปิดตาองค์นี้ไม่ทราบที่นะครับ อ่าแต่เนื้อดีนะผมว่าเนื้อดีครับองค์นี้ สะสมได้นะครับไม่ลึกนะครับพระหลัง สองพันห้าร้อย นะครับปิดตาองค์นี้ อ่าแต่ว่าเป็นพระเนื้อดีครับเป็นพระเนื้อดีเนี่ยครับ เนี่ยแบบนี้คือสะสมได้นะแบบนี้ไม่ใช่สายโรงงานครับ เนื้อนี่เอาคร่าวๆนะเนื้อนี่คล้ายนะครับผมต้องแจ้งก่อนว่าเนื้อคล้าย บางขุนพรหม นะครับเนื้อคล้ายบางขุนพรหม นี่นะครับ ปิดตานะครับ เนี่ย ผิวเนื้อจะออกสีเหลืองนะผิวด้านหน้าจะออกสีเหลืองแต่ว่าเหลืองนี่คือเหลืองเหลืองเป็นพระแท้นะครับ เนี่ยมีคราบขาว แล้วตรงที่โดนสัมผัสก็จะเป็นผิวเหลืองอย่างนี้ นะครับ นี่นะครับ อ่าคล้ายๆเนื้อของบางขุนพรหมยุคอนุสรณ์นะ โอเคครับคร่าวๆของพระอาจารย์นะครับ ก็มีสะสมได้ปิดตานะครับองค์อื่นๆตัวผมก็ยังไม่ชอบนะครับ แล้วก็มาที่ เอฟ ซี อยุธยานิดนึงครับก็มีหลวงพ่อไปแต่ว่ายังไม่ชอบเนื้อนะครับยังไม่ชอบเนื้อ นางพญาทั้งสามองค์นะครับก็คนละเนื้อหากับที่ผมเล่นอยู่นะครับนี่ผมส่งกลับนะ อันนี้ยังไม่ได้เช่าหานะครับนางพญาทั้งสามองค์นะครับ พระ ซุ้มกอก็เช่นกันครับพระกำแพงซุ้มกอ อันนี้ก็อันนี้ผมชี้นะผมชี้ดูว่าผมอยากดูพระทั้งหมดเนี่ย หกองค์นะครับก็ส่งมาให้ให้ชมแต่ว่า เนื้อหาคนละแบบนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เช่านะครับอันนี้ผมส่งกลับนะ เอฟ ซี อยุธยานะครับ แล้วก็ เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับชุดนี้อ่ามี อ่าเจ็ดชั้นนะอันนี้พิมพ์ก้างป่า หลังนี่จะเป็นปิดตาของหลวงปู่ภูวัดอินนะครับแต่ว่าเนื้อไม่ใช่นะครับ อันนี้ผมส่งกลับนะครับ อันนี้เนื้อผิดเนื้ออยู่ครับพระผิดเนื้ออยู่ อันนี้ไม่ไม่ทราบนะครับนี่ไม่ทราบที่พระรอดไม่ใช่นะครับคะแนน ยังไม่รับนะครับ อันนี้ก็ยังไม่รับนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ใช่เนื้อของท่านนะครับไม่ใช่เนื้อของสมเด็จยุคอนุสรณ์นะครับ อันนี้ผิดเนื้ออยู่นะครับเจ็ดชั้นนี่ผิดเนื้ออยู่ อันนี้เนื้องาครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับ สมเด็จอันนี้ผิดเนื้อนะแบบนี้นะครับผิดเนื้อ แหมมีหลังมาหลอกด้วยนะ <laughs> เอาเอาเอาตาบางขุนพรหม กุใหม่เนี่ยมาหลอกโอ้โห หลอกนี่ คือเนื้อเนี่ยเราอาจจะดูแบบไม่ค่อยชัวร์นะครับแต่ว่าพอพลิกหลังมาเนี่ย เนี่ยจุดจุดขายเขาเลยนะครับอันนี้คือจุดขาย นะครับ เราเห็นเนื้อเนี่ยเราก็ยังไม่กล้านะเรายังไม่กล้าเช่านะครับพอพลิกหลังมาเห็นตาในจ่ายเงินเลยนะครับอันนี้คือ ปล่อยผ่านนะครับตัวผมปล่อยผ่านนะครับ ผมดูเนื้อเป็นหลักนะครับดูเนื้อเป็นหลักเอาตามาหลอกนี่ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ได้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 องค์องค์นี้หนึ่งองค์ครับ องค์นี้หนึ่งองค์ องค์นี้หนึ่งองค์ครับ พระประมูลครับหนึ่งองค์แล้วก็ เอฟ ซี จาก ชลบุรีครับหนึ่งองค์ นี่คือพระที่ อ่าองค์นี้ประมูลครับส่วนอันนี้ได้นะครับ นี่นะครับ เอาไม่ไม่ไม่ส่องนะผมให้ดูธรรมชาติของพระนะครับ องค์นี้ไม่ลงกุนะครับใส่เลี่ยมมานานมากนะครับใส่เลี่ยมมานานมาก แล้วก็องค์นี้ครับ หลวงปู่ทวดวัดปราสาทปีศูนย์หกเนื้อเหลืองนะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับทั้งสองหน้าเลยนะครับหน้านี้คือพิมพ์ของวัดปราสาท ส่วนหน้านี้คือพิมพ์ ชรูดหน้ายาวนะครับ นี่ครับ โอ้ อยู่ใน หนึ่งองค์มีสองใบหน้าครับด้านหน้าและด้านหลังนะครับ <laughs> อ่าแล้วก็หลวงปู่นาคนะครับยุคอินโดจีนเนื้อผิวงานะครับองค์นี้ ของ เอฟ ซี ชลบุรีแล้วก็องค์ประมูลนะขอบคุณครับ อ๋อแจ้งแจ้งนิดนึงครับเพราะว่าล่าสุดมี เอฟ ซี นะครับส่งพระไป กรุงเทพนะครับมี เอฟ ซี ส่งพระไปกรุงเทพ ก็ ก็กลัวหายอยู่นะครับแต่ว่าดีว่าข้างบ้านนะครับ ทักมาแจ้งแล้วก็ส่งพระมาให้ที่โคราชนะครับ ยังไงแล้วแจ้ง ที่อยู่ที่ผม ให้ไปที่อยู่โคราชสี่คิวนะครับ เพราะบางทีก็จัดส่งก็ใส่เบอร์เดิมแล้วไปเด้งที่อยู่เดิมนะผมก็ไม่ได้ว่า เอฟ ซี นะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าสูญหายมานะครับ ถ้าสูญหายมามันก็จะ ยากนิดนึงนะครับเพราะว่าส่งไปคนละที่กับที่ผมอยู่นะครับ ก็นี้โอเคนะครับท่านก็ยัง <laughs> ยังแบบว่า ไม่ไม่หายนะท่านก็ยังไม่หายนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณข้างบ้านด้วยนะครับโอ้มิตรที่ดีนะครับ ขอบคุณครับ